Enemy minions will arrive in 5 seconds.
โอเคผมวันนี้ผมจะมารีวิว skin
Surprise party in the
<coughs> Saint Seiya ครับผมนะ ก็คือตอนนี้คือกิลเดอร์ใน ROV ครับผมนะ
Copy that.
ถ้าใน
Those hit by my Crimson Attack have two options: die or go mad.
HOK มันจะ ชื่อว่ามือจื้อ ชื่อแอบเรียกยากอยู่ ชื่อออกจีนๆหน่อยมือจื้อมันก็คือกิลเดอร์แหละมันคือกิลเดอร์เลย ยิงลงไปทีนึง
I want to see how far the Bronze Saints can go.
เดี๋ยวไปล่างดี กว่า เพราะว่า support มันอยู่ล่าง
An enemy has been slain.
นี่ก็จะประมาณนี้สวย skill สวย
You have slain an enemy.
ตายไปเลย ข้อเสียของการเล่น roam ก็คือมัน
As Athena's Gold Saint, I will follow her guidance.
ถ้า skill ไม่โดนมันก็ไอ้นี่เลยมันว่าวไปเลย นะแต่เราใช้ได้เรื่อยๆแล้วข้อเสียมันคือมันแพ้ตัวฮิว แพ้ตัวฮิว แพ้ support ที่มันออก heal ถ้า support เขาไม่ได้เล่นตัวที่มันฮิวอ่ะเล่นได้
Skills in cooldown. Retreat. An enemy has been slain. An enemy has been slain.
โหเก่งอยู่นะ กูไม่รู้ว่าป่ามันคือตัวอะไรไม่น่าจะมีใน ROV
An ally has been slain. Charge!
ไล่ก่อนไล่ต้องไล่มัน ถ้ามันเอาเราเอาเลย เราแทงอยู่แล้ว
An ally has been slain.
มันไม่ได้เอาเราอะดิ ไอ้เคลลี่มันจะเดินมาทำไม
An enemy has been slain.
มาบ้านไปรีมานา เนี่ยอันนี้คือท่าวาร์ป โหเสียง เอฟเฟกต์มาเต็มอะ
There is no enemy here, only a fellow Gold Saint, Gemini Cannon.
นะเวลาเราใช้ skill หนึ่งพุ่งก็จะมีแมงป่องล้อมรอบตัวเราค่อนข้างเฟี้ยวเลยผมบอกเลย
An ally has been slain.
ไม่รู้ว่าจะมีโอกาสได้ใช้
Skills in cooldown.
ulti ไหม
Retreat!
เดี๋ยวถ้า carry มันเผลอค่อยไป
As Athena's Gold Saint, I will follow her guidance to the underworld.
ulti ใช่ มัน สวยโดน โอ้เปิด ulti เล่นเลยเหรอ กล้าขนาดนั้นเลยเหรอ
An enemy has been slain.
เดี๋ยวถ้า stun โดนก็ ว่าจะวิ่งไป ulti อยู่
With this sword,
ถอยมากันถอยมากัน ใจเย็นใจเย็น
An enemy has been slain.
เด็กเท่เอาอ่ะ
Retreat!
อันตีโชว์ไปที
Killing spree.
โอ้เลนกลางเราเล่นเอาเรื่องอยู่
Shields have been shattered. Catapult moving out. The Overlord and Tyrant have spawned.
ตอนนี้แรงผมอยู่ master แรงผมตก
An enemy has been slain.
ตอนนี้
Your team has destroyed a turret.
เจอแต่ทีมมันเล่นอะไรก็ไม่รู้ พยายามแบบ เปิด support ยังไงก็แพ้แบบ แพ้แบบปัญญาอ่อนมากเลยเวลาแพ้ แบบ ฝั่งเขาเอา carry มาเอามา3ตัวแบบทุกเลนเป็นตัว carry แต่แบบแพ้แบบน่าเกลียดจัดอะ ไม่รู้จะแพ้ยังไงอะ
An enemy has been slain.
Ultimate not ready yet.
Rampage.
นึกว่าจะได้ลาดอะ
An enemy has been slain.
เอาบิงมาก็ดีแต่ผมว่าเอาฮิวมาช่วยเพื่อนน่าจะดี กว่า
I want to praise you for reaching the temple of the Celestial Scorpion.
ส่วนใหญ่เราบิงเข้าไป ulti นะน่าจะ ถ้าไม่รีบ มันต้องเล่นเกมไวถ้าเราเอาแฟดมา
Ultimate not ready yet.
You have slain an enemy.
เราฆ่าได้ไงยังไม่รู้เลย
Has been slain.
แต่ฟัก
Double kill. Awesome. Your team has destroyed a turret.
ทีมเล่นดีจัดอะ
As Athena's goldsmith, I will follow her guidance to the underworld.
Your team has destroyed a turret. Unstoppable.
อันตีล้มโชว์ไปที
Killing spree. Double kill.
เว้ทีมเก็บหมดเลย
Godlike. Killing spree.
อะไร ทำอะไรอะ
Killing spree.
What มันทำอะไร เล่นโคตรหลอนนะ
My skills are ready.
Killing spree.
เนี่ยเล่นอย่างหลอนอะ อะไรวะมันบิงก็มาดูอันตีตายแล้วตัวอย่างบางเลย
There is no enemy here, only a fellow
โอ้แรงอยู่นะ1 ใน 10ของหลอดเลือดต่อเรื่อยๆอ่ะ ถอยกันถอยกัน
Rampage.
<laughs> มาเปิด ulti ตอนนี้เพื่อนบอกว่าเปิดทำหาเลย
Rampage.
โชว์เท่โชว์เท่
We will bring light to this dark world.
ทำอะไรอ่ะ
An enemy has been slain. Team has destroyed a turret.
โดนวิ่งวนวิ่งวน
An ally has been slain.
เฮ้ยนึกว่าจะได้ลานะโอเคจบเกม
An enemy has been slain.
ไวมาก 9 นาทีจบ เวลาเกมขามันก็จะประมาณนี้เลย
Victory!
เป็นไงกันบ้างครับผมนะสำหรับ skill เขาเรียกดาวแมงป่อง ราศีแมงป่องราศีแมงป่อง แล้วผมลดมา ลดนิดเดียว โอ้เกือบได้ MVP นะ
If flowers can bloom anew.
แต่ไม่ได้หรอกเพื่อนมัน overkill ไป10เดี๋ยวให้ดู skin อีกทีหนึ่ง โรมมิ่ง บัตรเช่าตัวละครเราหมดเหรอ นี่ ก็ประมาณนี้เลย
Burn Cosmo!
เงี้ย เปียวอะโคตรเทดีอะหลับตาด้วยอะ แต่ต่อให้มันเป็น support ผมก็ซื้อไปเพราะผมชอบเล่น roam อยู่แล้ว นี่เลยโคตร เนี่ยโคตรแอกอะ